สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phatsanan Thaiyanasitti 660610415 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแหล่งการเรียนรู้เกษตรสร้างสรรค์ค่ะ โดยสถานที่แรกนะคะก็จะเป็นอควาเรียมแห่งการเรียนรู้ค่ะ โดยมีข้อมูลที่น่าสนใจ และมีคำถามเล็กๆ น้อยๆ ด้วยค่ะ ต่อมาเป็นมิวเซียม เป็นสถานที่จัดแสดงภาพถ่ายและผลงานศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราว สามารถชมนิทรรศการภาพถ่ายและศิลปะ ต่อมาจะเป็นโซนสนามเด็กเล่นเพื่อการเรียนรู้ ที่ทั้งสนุกและเสริมสร้างทักษะต่างๆ ต่อมาก็จะเป็นโซนเกษตรกรรมที่เลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ หมู ม้า และเพาะปลูก มีป้ายการให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของแพนด้า และมีคำถามเล็กๆน้อยๆ เพื่อวัดความรู้ที่ได้หลังจากการอ่านป้ายข้อมูล โซนสุดท้ายจะเป็นโซนของดอกไม้ เป็นสถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสความงามและความหลากหลายของดอกไม้จากหลายสายพันธุ์ โดยจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาลักษณะเฉพาะ และความหมายของดอกไม้แต่ละชนิด เพื่อใช้ในการตอบคำถาม